สวัสดีค่ะ เพจร้านโชมิจีนเซ็นเตอร์ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะลูกค้าเป็นการบันทึกวิดีโอเนาะนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายคือมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ สีดำคือ iPad Gen 8 ค่ะ 32 กิก Wi-Fi 8,900 ลูกค้า F ในไลฟ์สดและ F ในวิดีโอนี้นะคะ 8,000 บาทพร้อมส่งค่ะ พร้อมของแถมนะคะ มีอะไรบ้างฟิล์มกระจกค่ะ ชุดสายชาร์จค่ะนะคะ แล้วก็เคสกันกระแทกค่ะ และที่สำคัญใครที่อยากจะให้สมัคร Apple ID ให้ทักแชทได้เลยนะคะ iPad Air 2 ค่ะ ขนาดหน้าจอ 9.7 นิ้วค่ะ เป็นรุ่นที่สแกนนิ้วมือได้นะคะ ความจุ 128 กิกะไบต์นะคะ เครื่องสวยมาก หน้าจอแท้แบตแท้เดิมๆเลยนะคะเนาะ แถมของแถมเหมือนกันค่ะนะคะ ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ 7,900 ใครรับนะคะ 6,500 บาทค่ะนะคะ ตัวถัดไปค่ะ iPad Gen 8 นะคะ 128 กิกะไบต์ค่ะ Marketplace 111,900 หน้าร้านเราขาย 1,900 วันนี้ใครรับนะคะ 10,000 บาทถ้วนพร้อมส่งค่ะ พร้อมของแถมให้ด้วยค่ะ สวยมาก ขอรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าทักแชทได้เลยนะ
อย่าเสียงดังนะ
นะคะ ตัวถัดไปค่ะ iPad Gen 7 ค่ะ ตัวนี้มีตำหนินะคะ หน้าจอมีรอยนิดนึงนะคะ แทบจะมองไม่เห็นค่ะ จีนติดฟิล์มกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าร้าน 79 วันนี้ใครรับ 7,500 32 กิก Wi-Fi iPad Gen 7 นะคะ สวยมาก หน้าจอแท้แบตแท้เดิมๆค่ะ แล้วก็ตัวถัดไปค่ะนะคะ iPad Gen 8 นะคะ ตัวนี้ 32 กิกค่ะ Wi-Fi นะคะ ก็ 8,900 ลูกค้ารับไปเลย 8,000 บาทถ้วนนะนะคะ มีทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเด้อ 5-6 ตัวด้วยกันนะคะ iPad Gen 8 นะคะ 32 กิกะไบต์มีสีดำและสี rose gold แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ iPad Gen 8 128 กิกะไบต์นะคะ rose gold เช่นกันนะคะ Gen 8 นะ ใครอยากได้ 32 กิก ใครอยากได้ 128 กิก ทักแชทได้เลยนะคะ ราคาในวิดีโอนี้นะคะ ถูกแน่นอนค่ะลูกค้า iPad Air 2 นะคะ อีกรอบนึงนะ 6,500 128 กิกะไบต์แล้วก็ iPad Gen 7 32 กิกะไบต์นะคะ ตัวนี้ให้ 7,500 ค่ะ มีตำหนิอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเนาะ ใครสนใจนะคะ รุ่นไหนนะคะ รีบนะคะ เพราะว่าสินค้าหลุดจำนำจีนขายราคาค่อนข้างถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าตัดสินใจนานค่ะ <laughs> อย่าตัดสินใจนาน เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ คือ iPad Air 4 ค่ะ ถ้าใครอยากได้นะคะ อุปกรณ์ครบเซตนะคะ มีประกัน service จอแตกด้วยนะ ก็ลูกค้าทักแชทได้เลยนะ ตัวนั้นให้ไปที่ 15,000 บาท มีกล่องอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงอย่าลืมทักแชทเข้ามานะคะ